Why'd you go and tear me apart? If you're gonna come back when you alone now. It's messed up how you give me these scars.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ มียอดที่ถอนได้อยู่ที่ 556 บาทนะครับ เพียงแค่ผมกดยืนยันตรงนี้นะครับ ก็จะถอนเงินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเงินเข้าอยู่นะครับ ก็เงินจะเข้าจริงๆ ก็ประมาณ 510 บาทนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ก็หลังจากเพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าแอปมาก็ให้เรากดในส่วนของหน้าแรกนะครับ แล้วก็ หลังจากกดหน้าแรกแล้วนะครับ ก็ให้เรากดในส่วนของ หูฟังนะครับที่ผมทางลูกศรไว้นะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปในส่วนนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปอันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าไปขอ 30 บาทได้เลยนะครับ หรือ 30 เหรียญนะครับ ก็ 1 เหรียญเท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็ให้เรานำไปเล่นให้ถึง 100 เหรียญนะครับ หรือ 100 บาทนะครับ ก็มากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ถอนได้เลยนะครับ ก็หลังจากได้ 30 บาทแล้วนะครับ ก็ให้เรากดยอดเงินในบัญชีของเรานะครับ แล้วก็มันจะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็ให้เรากดตรงที่ เติมเหรียญนะครับ เพื่อนำไปเล่นเกมนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะครับ ใส่ยอดที่เรามีนะครับ แล้วก็กดตรงที่โอนเข้านะครับ หลังจากนำไปเล่นเกมแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากลับมาในหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดใส่ยอดแล้วก็กดโอนออกได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับนำไปถอนเงินได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะชวนเพื่อนก็ไปชวนเพื่อนได้เลยนะครับ เราจะได้ 20 บาทต่อคนนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ